ใช่เลย
เรื่องของธรรมชาติป่ากับคนนี่เนาะมันต้องเอื้ออาศัยกัน
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้โลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศเยอะ โลกก็หันกลับมาสนใจใส่ใจในเรื่องของกรีนความเป็นสีเขียว
ค่ะ
ป่าอยู่ได้คนก็อยู่ได้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเน้นคนอยู่ร่วมกับป่า
ใช่ค่ะ
เป็นโครงการดีๆเอ้าเรื่องอย่างนี้ว่ายังไงรายละเอียดครับ
ใช่ต้องบอกว่าในอดีตนะคะการแก้ไขปัญหาเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าการรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่ทำประโยชน์พื้นที่ป่าเนี่ยมักจะดูในเรื่องของการอนุรักษ์อย่างเดียวอนุรักษ์อย่างเดียวเลยกันคนออกไปจากป่าเลยนะคะอย่างเช่น
ครับ
กีดกันชุมชนไม่ให้เข้าไปใช้ประโยชน์จากป่าตามวิถีชีวิตที่เขาก็มีมาในอดีตที่เขาก็อยู่ใกล้ๆกับป่านะคะ ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างภาครัฐกับชุมชนค่ะการเข้ามาแก้ปัญหาตอนนี้นะคะก็ปรับมุมมองจากกันคนออกจากป่ามาสู่การทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างไรค่ะโดยยึดหลักป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ค่ะมีการปรับแก้กฎหมายหลายๆฉบับเพื่อให้คนที่อยู่รอบป่าสามารถใช้ประโยชน์จากผืนป่าได้ภายใต้การกำกับดูแลอย่างเหมาะสมและหันมาเป็นแนวร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรผืนป่าและสร้างความหวงแหนผืนป่าที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้อย่างแท้จริงนะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติป่าชุมชนช่วยไม่ให้ชาวบ้านที่เก็บของป่าต้องถูกจับเหมือนในอดีตและให้อำนาจกับชาวบ้านในชุมชนในการตัดสินใจดูแลและใช้ประโยชน์จากป่าไม้ในชุมชนของตัวเองค่ะปัจจุบันมีการประกาศจัดตั้งป่าชุมชนไปแล้ว 11,327 ป่าชุมชนพื้นที่ 6.29 ล้านไร่ค่ะและมีการตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มป่าชุมชนให้ได้ 15,000 แห่งคิดเป็นพื้นที่กว่า 10 ล้านไร่นะคะด้านกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการจัดกิจกรรมสัญจรชี้แจงเจตนารมณ์ของพรบอุทยานแห่งชาติฉบับใหม่เน้นการอยู่ร่วมกันของคนกับป่าภายใต้แนวคิดป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ค่ะเดินสายจัดเวทีสัญจรทั่วประเทศเลยสร้างการรับรู้ประชาชนต่อกฎหมายใหม่นี้ค่ะ
ครับ
ทางด้านนายทศพรรักจันทร์ผู้อำนวยการส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์สำหรับบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ออกมากล่าวนะคะว่าหลังจากพรบกรมอุทยานแห่งชาติฉบับใหม่และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าฉบับใหม่ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันได้มีการประกาศบังคับใช้ไปเมื่อปลายปี 2562ดังนั้นเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจต่อสาระสำคัญเกี่ยวกับพระราชบัญญัติกฎหมายฉบับใหม่ให้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ด้วยทางกรมอุทยานแห่งชาติจึงได้มีการจัดเวทีเสวนาสัญจรภายใต้โครงการการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญเพื่อการศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายของกรมอุทยานแห่งชาติโดยที่ผ่านมาได้ดำเนินการไปแล้วใน4จังหวัดค่ะก็คือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเลยและพังงานะคะ
ครับ ในเรื่องของกิจกรรมสัญจรชี้แจงเจตนารมณ์ของพรบอุทยานแห่งชาติฉบับใหม่เนี่ยเขาก็มีการเสวนาในเวทีต่างๆด้วยที่เขาสัญจรไปชี้แจงเจตนารมณ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการเสวนาในเวทีนี้เนี่ยก็ได้เน้นสาระสำคัญของพระราชบัญญัติกฎหมายใหม่เช่นเดิมโดยเฉพาะมาตรา 64 ซึ่งกำหนดให้มีการสำรวจการถือครองที่ดินของประชาชนที่อยู่อาศัยหรือทำกินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติก่อนพรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้เพื่อนำไปสู่การจัดทำโครงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตอุทยานแห่งชาติด้วยโดยชุมชนที่อาศัยในพื้นที่อุทยานเนี่ยฟังดีๆนะพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย
ค่ะ
ชุมชนที่อาศัยในพื้นที่อุทยานจะไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนั้นนะ
ค่ะ
หากแต่สามารถอยู่อาศัยทำกินได้ตามกรอบที่กฎหมายกำหนดนี่กฎหมายฉบับใหม่แต่ฉบับเก่าเลยโบราณเลย
ค่ะ กันคนออก
กันเลยไม่ให้เข้ามายุ่ง มาตั้งอะไรทำอะไรทำกินไม่ได้เลยป่าคือป่าคนคือคนแยกเลยป่ากับคนไม่อยู่ร่วมกันแต่กฎหมายฉบับใหม่ป่าอยู่กับคนคนอยู่ได้ป่าอยู่ได้ป่าดูแลคนคนดูแลป่าช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาซึ่งกันและกันซึ่งกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการบุกรุกครอบครองที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติคือพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม คนเราเนี่ยแปลกนะธรรมชาติของมนุษย์นี่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เพราะฉะนั้นอย่าห้ามเลยเพราะเมื่อก่อนกันคนออกจากป่าเลยห้ามเลยเด็ดขาดเลยยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามเหมือนยิ่งบุกรุกอ้าวถ้างั้นอย่ากระนั้นเลย
ห้ามไม่ได้ ใช่ค่ะ
มาอยู่กับป่าซะเลยไม่ห้ามแต่คุณต้องช่วยดูแลเขาถนอมเขาเพราะชีวิตคุณ
ค่ะ
มีได้เพราะป่าให้คุณกับคุณให้คุณประโยชน์กับคุณเพราะฉะนั้นป่าให้คุณคุณก็ต้องให้ป่ากลับไปก็กลายเป็นว่าอยู่ร่วมกันอย่าง
ค่ะ
ด้วยความรักกันระหว่างป่ากับคนดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้ดีนะฮะทั้งนี้การช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่าแต่เดิมนั้นเนี่ยจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการอยู่อาศัยหรือทำกินรวมถึงการสิ้นสุดการอนุญาตซึ่งจะอยู่ภายใต้มาตรการในการกำกับดูแลการติดตามและการประเมินผลว่าต้องไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
ใช่ค่ะ
คือให้อยู่อาศัย ไม่ใช่กีดกันห้ามเลยเด็ดขาดให้เข้ามาอยู่อาศัยได้แต่อย่าไปทำลายระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพของป่าที่เขามีอยู่นะอยู่เขาได้แต่อย่าไปทำลายเขาหรือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ก็อย่าไปทำลายเขาจนเกินไปไม่ได้โดยจะเป็นการให้สิทธิ์ในที่ดินทำกินไม่ใช่การให้เอกสารสิทธิ์ออกนสเสริมอะไรต่างๆนี่ไม่ได้
ค่ะ ใช่ๆไม่มีโฉนด
ไม่เป็นเจ้าของอ่ะแต่ให้ทำกินนะฮะปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกกฎหมายลำดับรองในการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการอยู่อาศัยและทำกินรวมถึงกรณีของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วในกรมอุทยานแห่งชาติซึ่ง
ค่ะ
เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมกับลักษณะพื้นที่และวิถีชีวิตของชุมชนดั้งเดิมและกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นชาวเลชาวกะเหรี่ยงอย่างนี้แล้วนอกจากนี้กฎหมายใหม่เนี่ยในมาตรา
ค่ะ
65 เนี่ยเขายังได้เปิดให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเก็บหาของป่าหรือหากินในเขตพื้นที่อนุรักษ์ได้ด้วย
ใช่
โดยอยู่ภายใต้กรอบที่กำหนดเห็นไหมทุกอย่างครับทุกอย่างในการอนุญาตก็จะมีข้อยกเว้น
ค่ะ
ในข้อยกเว้นก็จะมีข้ออนุญาตอยู่ทุกอย่างครับไม่ได้อนุญาตและอนุญาตแบบทำอะไรก็ได้เลยตามใจชอบไม่ใช่แต่ต้องมีข้อยกเว้นต้องอยู่ภายใต้กรอบที่กำหนดเช่นเป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตเก็บตามชนิดตามประเภทที่ให้เก็บไม่ใช่เก็บทุกอย่างเก็บมันเรื่อยเปื่อยไม่ได้
ค่ะ
เขาจะมีกำหนดเก็บในบริเวณที่ให้เก็บไม่ใช่เก็บไปทั้งป่าภูเขาทั้งลูกเก็บหมดเลยไม่ใช่อย่างนั้นเก็บในระยะเวลาที่ให้เก็บเห็นไหม
ค่ะ
ต้องเก็บเพื่อการดำรงชีพอย่างปกติ ถ้าเก็บเพื่อไปทำธุรกิจเก็บเพื่อไปขายมีรถ10 ล้อโอ้โหรถพ่วงมารับเลยเก็บเห็ดป่าไปขาย
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
เก็บเพื่อดำรงชีพต้องเข้าใจอย่างนี้ ซึ่งนะครับข้อกำหนดเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเป็นข้อผ่อนปรนที่ทำให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างสมดุล
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันพรบฉบับใหม่เนี่ยได้เพิ่มบทลงโทษให้มันหนักขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
เพื่อที่ประชาชนจะไม่กล้าฝ่าฝืนกฎหมายไม่ว่าจะเป็น ผู้ใดยึดถือหรือครอบครองที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่านี่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปีมากกว่ากฎหมายฉบับเก่านะโทษเนี่ยเพิ่มขึ้นมาปรับตั้งแต่
ค่ะ
400,000 ถึง 2 ล้านบาทเลยคุณไม่ไหวอะนะฮะหรือทั้งจำทั้งปรับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่แหละกฎหมายฉบับใหม่ที่ออกมาปรับให้คนอยู่กับป่าป่าอยู่กับคนคนเกื้อกูลป่าป่าดูแลคนอยู่กันอย่างสมดุลยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะคะก็มีฉบับใหม่มาเหมือนกันค่ะมีการเพิ่มบทลงโทษที่แรงขึ้นเช่นเดียวกันโดยบทลงโทษที่รุนแรงนี้นะคะจะช่วยควบคุมแล้วก็ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าได้ดียิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นบทบัญญัติมาตรา 12 ห้ามไม่ให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองหากสัตว์ชนิดนั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน1ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับหรือถ้าหากสัตว์ที่ล่านะคะเป็นสัตว์ป่าสงวนจะมีโทษปรับหนักขึ้นไปอีกค่ะก็คือมีโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีหรือปรับตั้งแต่ 300,000 บาทถึง 1,500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นต้นนะคะก็จะเห็นว่ากฎหมายฉบับใหม่ค่อนข้างที่จะมี โทษที่รุนแรงมากขึ้นนะคะทางด้านนายทศพรยังกล่าวอีกด้วยนะคะว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาในกฎหมายฉบับปรับปรุงใหม่ก็คือเรื่องของการจัดสรรรายได้ของอุทยานแห่งชาติค่ะส่วนหนึ่งจะใช้เพื่อการส่งเสริมการปฏิบัติงานและการพัฒนาพื้นที่ชุมชนรอบๆอุทยานแห่งชาตินั้นๆโดยรายได้ที่จัดเก็บก็เพื่อประโยชน์ในการรักษาสภาพความปลอดภัยความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยการให้บริการและการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆในอุทยานแห่งชาติวนอุทยานสวนพฤกษศาสตร์หรือว่าสวนรุกขชาตินะคะนอกจากนี้ค่ะข้อบัญญัติในพรบอุทยานแห่งชาติฉบับใหม่นี้ยังจะช่วยให้พนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าอาสาสมัครได้รับสวัสดิการเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะทำให้คุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือในทุกๆด้านอย่างเช่นการเยียวยาหากเกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่หรือแม้แต่การสนับสนุนเงินเพื่อการสู้คดีถ้าหากมีการฟ้องร้องจากคู่กรณีซึ่งก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีขวัญและกำลังใจที่ดีในการทำงานอนุรักษ์ผืนป่าของเมืองไทยต่อไปนะคะ คุณทศพรนะคะกล่าวอีกด้วยนะคะว่ากฎหมายเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งเท่านั้นค่ะแต่หัวใจสำคัญเลยของการปกป้องผืนป่าสัตว์ป่ารวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนั่นก็คือการที่คนไทยทุกคนได้เรียนรู้ว่าป่าสำคัญกับทุกคนมากแค่ไหนค่ะเมื่อเราเข้าใจแล้วถึงคุณค่าของป่าก็จะไม่ทำลายมันรวมถึงจะช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาคอยสอดส่องแจ้งเบาะแสการกระทำผิดให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อทราบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอีกด้วยนะคะ